สวัสดีค่ะทุกคน ขอเวลาสัก 10 นาทีนะคะในวันนี้เพื่อจะมาแนะนำประกันสุขภาพที่มีชื่อว่าสัญญาเพิ่มเติม เฮลท์ฟิต 99 นะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เราอยากจะดูแลโดยเฉพาะ ใครที่กำลังคิดจะ รับมือกับค่าใช้จ่ายหรือค่ารักษาพยาบาลในอนาคต มาดูกันนะคะว่าสิ่งนี้จะช่วยคุณได้อย่างไรค่ะ ประกันสุขภาพนี้คืออะไร เฮลท์ฟิต 99 เป็นประกันสุขภาพที่ออกแบบมาให้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องพัก ค่ารักษาโรคร้ายแรง หรือค่าผ่าตัดใหญ่ สัญญาสุขภาพนี้มีให้เลือก 4 แผนในคลิปนี้นะคะ คือค่าห้อง 1,000 บาท ค่าห้อง 1,500 บาท ค่าห้อง 2,000 บาท และค่าห้อง 2,500 บาท โดยค่าห้องที่เลือกก็จะมีผลนะคะต่อวงเงินความคุ้มครองในแต่ละ ส่วนหรือแต่ละหมวด ยกตัวอย่าง ง่ายๆค่ะ ถ้าวันนี้เราเลือกค่าห้อง 1,500 บาท ก็จะมีวงเงินค่ารักษาพยาบาลทั่วไปเนี่ย 20,000 บาทต่อครั้งค่ะ แต่ถ้าเลือกค่าห้อง 2,500 บาท วงเงินก็จะเพิ่มเป็น 25,000 บาทต่อครั้ง เรียกได้ว่ายิ่งเลือกค่าห้องสูงๆนะคะ ความคุ้มครองก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ ค่าเบี้ยประกัน รายปีเท่าไหร่ หลายคนอยากรู้เรื่องของเบี้ยประกัน เรามาดูกันนะคะว่าเบี้ยประกัน อย่างถ้าคุณพ่ออายุ 55 ปี และเลือกค่าห้องเนี่ย 1,500 บาท ค่าเบี้ยก็จะอยู่ประมาณ 17,072 บาทต่อปี แต่ถ้าเลือกค่าห้อง 2,500 บาท ค่าเบี้ยประกันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ประมาณ 20,141 บาทต่อปี ส่วนคุณแม่นะคะ ถ้าอายุเท่ากัน ค่าเบี้ยก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ เช่นค่าห้อง 1,500 บาท สำหรับผู้หญิงจะอยู่ที่ 17,914 บาทต่อปี เพราะว่าความเสี่ยง เรื่องของสุขภาพของผู้หญิงกับผู้ชายจะแตกต่างกันค่ะ จุดเด่นและก็ความคุ้มค่าของสัญญาสุขภาพตัวนี้นะคะ จุดเด่นของ เขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องพักในโรงพยาบาล ชดเชยตามที่เลือกนะคะ เช่น 1,000 บาท หรือ 2,500 บาทต่อคืนค่ะ และการรักษาโดยวิธีสเต็มเซลล์นะคะ ให้ประโยชน์สูงสุด 300,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ค่าผ่าตัดครอบคลุมทั้งผ่าตัดเล็กและผ่าตัดใหญ่ เช่นผ่าตัดแบบนอนโรงพยาบาลสูงสุด 80,000 บาท การรักษาฉุกเฉิน เช่นอุบัติเหตุที่ไม่ต้อง นอน อุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ พูดง่ายๆก็คือสัญญาสุขภาพตัวนี้นะคะ ช่วยดูแล ค่าใช้จ่ายหลักๆทุกด้านนะคะ ที่อาจจะเป็นภาระหนักในอนาคตหรือให้กับครอบครัวได้ สัญญาสุขภาพนี้เหมาะกับใคร ผลิตภัณฑ์สัญญาสุขภาพนี้เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่ห่วงใยคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณอยากให้พวกท่านได้รับการรักษาที่ดีนะคะ โดยที่เราในฐานะลูกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเงิน ประกันสัญญาสุขภาพนี้ตอบโจทย์มากค่ะ ผู้ที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ที่ต้องการวางแผนเรื่องของสุขภาพและก็ค่าใช้จ่ายในอนาคต ครอบครัวที่ต้องการความอุ่นใจนะคะ ใน สถานะ เรื่องของการวางแผนการเงินด้วยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีตัวช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเราได้นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างความเข้าใจกันมากขึ้น คุณลูกค้าลองคิดดูง่ายๆนะคะว่า ถ้าวันนี้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะของเราเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาล 5 คืน 5 คืนนะคะ ถ้าเลือกค่าห้อง 1,000 บาทต่อคืนเนี่ย ก็จ่ายค่าห้องไปทั้งหมดเนี่ย 5,000 บาท คืนละ 1,000 ก็ 5,000 แต่ประกันนี้นะคะจะดูแลให้ค่ะ ถ้ามีการผ่าตัดร่วมด้วย เช่นผ่าตัดใหญ่ 70,000 บาท ถ้าเราไม่มีประกันต้องจ่ายเองทั้งหมด แต่ถ้าเราทำประกันไว้ก็จะมีวงเงินครอบคลุมนะคะ จ่ายให้ แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมด ไปกับค่ารักษา มากน้อยแค่ไหนเนาะ เราบริหารเรื่องเบี้ยประกันได้ แต่เราบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลไม่ได้เลยนะคะ เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลย สรุปแล้วนะคะ Health Fit 99 เป็นประกันสุขภาพที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากดูแลสุขภาพ คนที่ เรารัก แบบไม่ต้องกังวล ท่านใดที่สนใจอยากปรึกษาเพิ่มเติม ทัก หาพวกเราได้ พวกเรายินดีที่จะแนะนำทุกขั้นตอนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ